สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะไปเที่ยวนะครับ ไปเดินป่า ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่ อุทยานรามคำแหงนะครับ เป็น เขาหลวงครับที่เขาหลวง ก็ จะใช้เวลาสำหรับทริปนี้ก็ประมาณ สองวันหนึ่งคืนนะครับสองวันกับหนึ่งคืน ก็ระยะทางจากบ้านผมกำแพงเพชร ไปถึง เขาหลวงก็ประมาณ เจ็ดสิบกิโลได้นะครับประมาณเจ็ดสิบกิโลได้ ก็ ใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกเดินทางตอนนี้เลยนะครับ ครับ เราก็จะไปทางขวานะครับ ตาม จี พี เอส ไปเลยทางขวา ไปถึงครับประมาณห้ากิโล ความจริงๆกล้องร่วงเมื่อกี้ หามาตามทาง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ เข้ามาแล้วครับ เส้นทาง เขาหลวง บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับบรรยากาศ กำลังเย็น กำลังสบาย มาได้ครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาวันที่ยี่สิบ บรรยากาศสวยงามครับ Let's go let's go ไม้ สำหรับคน ต้องการพยุงนะครับต้องการพยุงขึ้นเขา ก็ใช้ไม้ค้ำก็ได้นะครับ นี่ไม้กองไว้ มาได้ไงเนี่ย ครับทุกคน ผมก็ เริ่มออก เดินทาง ประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่ง ก็ตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่ายแล้วครับ ก็เพิ่งเริ่มเดินมาครับ เพิ่งเริ่มเดิน ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ ประดูใหญ่นะครับ เพิ่งจุดอยู่ตรงนี้เลย <laughs> แล้วก็ ไปได้ แล้วก็มอีหก ไปชมวิวตะเคียนคู่ น้ำดิบ ผามหาด ชานเบิกภัย ป่องนางนาค พญาแล่นเรือ ค่ายพักแรม ตรงนี้นะครับ ไป เดินทางต่อครับ ครับทุกคน กินข้าวกันก่อนนะครับ กินข้าว ควรพักกันแล้วนะครับกินข้าว ไก่ ไปทุกคน กินข้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็อิ่มอยู่นะครับตอนนี้ก็ ถึง เอ่อประมาณด่านที่สองนะครับ ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรได้ แปดร้อยเมตรไม่ใช่กิโลเมตรแปดร้อยเมตรนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณบ่ายสามเอ้ยไม่ใช่ บ่ายโมงยี่สิบ ประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะครับตอนนี้ แล้วก็ มานั่งพัก จุดที่สอง นะครับ ยาดมครับยาดม เดินคนเดียว ตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสองนะครับ บ่ายสอง <gasps> นี่ก็ สมเด็จพระเทพนะครับเคยเสด็จมา นั่งอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ประมาณ ตรงนี้นะครับ เอ่อ บรรยากาศ ข้างล่างก็จะเป็น ที่ทำการ อุทยานนะครับ ตรงนู้น
ยิ่งสูงก็โอ้โห คลื่นวิทยุ มีสบายหาง่ายหน่อย
ฝนตกไหมครับ
ไม่นะครับไม่ไม่ตกเลย
ไม่ตก
ครับ โอ้ถ้าฝนตกแย่แน่เดินไม่ได้ละ ทางยอมรับคฤโหด หนึ่งสองสามสี่ ที่ใดรับได้มั้งเนาะ หกศูนย์สองครับ
ไปออกเดินทางครับ ไปออกเดินทางครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ถึงที่ต้นไม้ใหญ่ ที่กองน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกับ เก้าเมตรเก้าร้อยเมตรนะครับประมาณเกือบจะสองเมตร เกือบจะสองกิโลเมตรนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ เป็นน้ำนะครับน้ำเอาไว้ ใช้กินครับสะอาดดีตอนนี้ น้ำสะอาดสดชื่นนะครับตอนนี้ ไปเราก็เดินทางกันต่อ <laughs> ทุกคนครับตรงนี้ก็เป็น จุด กำเนิดบ่อน้ำนะครับที่ไหลไป ตรงที่เราไปกรอกน้ำนะครับเมื่อกี้ ก็อยู่ตรงจุดน้ำตาน้ำพุดนะครับตรงตรงนี้เลย ก็มีชื่อว่า น้ำดิบ ผามหาด น้ำดิบผามหาดนะครับตรงนี้ อันนี้ข้อมูล อันนี้คือต้น ถึงต้นไทรงามนะครับ ก็เป็นต้นไทรที่ รู้สึกว่า ราก จะใหญ่นะครับ อยากลงรากรากลงพื้นใหญ่มาก อันนี้ก็ ต้นไทรงามอันนี้ก็ ถึงปล่องนางนาคนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นปล่องนางนาคนะครับ รู้สึกว่ามันมี ไอความร้อนออกมาจากปล่องนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็น ไอจากอะไรนะครับ อาจจะเป็นความร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ คือปล่องนางนาค เส้นทาง ก็เดินสบายครับตรงนี้ อีกประมาณสองร้อยเมตร ถึงพญา แล่นเรือนะครับ ถึงตรงนู้นแล้ว อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ เข้าไป ถึงแล้ว อีกนิดเดียว เราก็พักตรงนี้นะครับ พักตรงนี้ ทางเดิน ทางนู้นไปห้องน้ำ มะขามป้อมนะครับ หายเหนื่อยเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณสวรรค์ อันนี้คือยอดเขาหลวงนะครับ ยอดเขาหลวง เออไม่ใช่ อันนี้คือ เอ่อ เอ่อยอดเจดีย์นะครับ ยอดเขาเจดีย์ ว้าผมลืมชื่อแล้ว ยอดเขาเจดีย์ อันนี้ก็ ไปทาง เขาภูกา อีกพันห้าร้อยเมตร แล้วก็เขาแม่ย่าอีกประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเมตร เดี๋ยวเราจะไป ไปตามลำดับนะครับ ไปทั้ง เขาภูกาแล้วก็เขาแม่ย่านะครับที่สิ้นสุด สุดยอด โอ้ สุดยอด กดไลค์ช็อตเลยครับตอนนั้น ไลค์ช็อตมาก สวยงาม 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 ใส่ทำไม โอ้ <laughs> ไป สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลี โอ้โหอลังการงานสร้าง ไม่เสียชาติเกิดแล้ว โอ้ ไม่เสียชาติเกิดแล้ว งามแห้งงามอีหลี งามมีหมองตีเลย โอ้ ถึงแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วไปเมื่อกี้เลย ไปแล้วครับ ดวงตะวัน รับเวลา ส่องแสงสว่าง หายไปแล้ว มาทำอะไรเนี่ย แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับตรงนู้น เห็นอยู่เห็นอยู่ครับตรงนู้น เป็นทองทองอยู่ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเขาแม่ย่านะครับ ตรงนู้นก็ เป็นที่ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แผ่นดินนี้งดงาม แผ่นดินนี้งดงาม เออ เออ ตันกงครับตันกงพูด แผ่นดินนี้งดงาม โจโฉก็เลยว่าแผ่นดินนี้งดงามนัก แผ่นดินนี้งดงามนัก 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 อ่า ทุกคน สวยงามครับแต่ว่า ก็ยังสวยงามอยู่ แผ่นดินนี้งดงามนัก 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 อ๋อสุดยอดครับสุดยอด
Let's go. Let's go.